ดูผูกเผ้าแห โลเท่าไหร่แล้วลูกเล็ก
เนี่ยนะ โล 75 80
อันนี้ถึง อันนี้กี่โลนี่
3
ก็มันก็โซ่สำหรับทำลูกแหโดยเฉพาะเนาะ อันนี้เป็นแหขนาด 7 เซนนะครับ
มันจะถ่ายไว้ทำไมวะ
ถ่ายไว้
ก็จะถ่าย
ถ่ายไว้เปิดตอนงาน
เดี๋ยว ไอ้พวกที่ถ่ายตัวเองไปมันก็ต้องติดคุกมาเยอะแล้ว ทำไม่ดีก็ถ่าย
โอ้ย
มันคิดยังไงวะ
ไม่รู้มัน
มันก็ไม่มีใครไปจับมันแล้ว มันจับตัวมันเองอะ
ทำผิดแล้วโพสต์โชว์ IMC สมัยก่อนเอาเลือดย้อมเนาะ
เหม็นคลุ้งทั้งบ้าน หมู่บ้านแหละ ก็เลือดหมักไว้ไม่รู้ว่ากี่เดือน
เออ
แล้วก็มาต้ม
แต่ถ้าไม่ย้อมเลือดมันก็ มันเป็นไร
มันรูด
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ย้อม มันรูดไง นี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ มันไม่ติดแน่น
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย
แล้วเขาเอาลูกหมากด้วยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่เคยย้อม
เนาะ ย้อมลูกหมากมันทำให้เหนียวมั้ง
ฉันก็ทำมันเรื่อยเปื่อยแหละ ฉันก็ไม่มีใคร ถามคนบอกยาก ไม่มีใครอยากจะบอกเลย สานแหเนี่ย
อันนี้ทำเครื่องหมายอะไร มันเป็นศิลปะ มายังบอลเลย์บอล